อ่าพอดีมีคำถามจากทางไลฟ์สดมานะ Facebook Live นะครับน้องอัมเมอร์อมรเทพ
สวัสดีจ้ะ
แพ่งสภาครับผม
สวัสดี สวัสดีคุณนางมารด้วยจ้ะ
นะน้องอัมเมอร์แกถามมาว่า
ค่ะ
ขอถามเป็นความรู้นะครับคือผมเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเบอร์เพื่อเสริมเรื่องงานและเงินนะครับผมเกิดวันอาทิตย์ครับ
อืม
ค่ะ
ควรมีคู่เลขเป็นเลขไหนครับ
อ๋อไม่ต้องถามอย่างนี้ทักมา
และ ควรอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างครับจึงจะดีครับ
มาโรงเรียนนะถ้าจะทำแบบนี้
เออ
จริงๆ
ค่อนข้างละเอียด
จากเอฟซี
ใช่ใช่ใช
หน่อย
พี่ก่บพี่เธอที่ติดตามที่ผมติดตามมาตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้ทำงานแล้วครับ
พี่คุณรู้สึกดีเนาะที่ว่าติดตามตั้งแต่อนุบาล
ติดตามเป็นอนุบาล
จริงๆ
วงเล็บไม่ใช่ April Fool's Day ด้วยนะครับ
โอ้โห
เออ
ไม่มีใครนึกถึงแล้วเลิกเล่นกันหมดแล้ว
เออ
อันนี้จากใจนะในฐานะที่แบบว่าเห็นน้องอาร์มมานานเลย
ส่งเบอร์มาดิ
น้องน้องอาร์มทักไลน์พี่มาดีกว่าแล้วพี่ดู
เออ
อืม
ให้เพราะว่าถ้าน้องอาร์มไปวางเองยังไงก็ไม่ได้
ถูก
เขาเรียนกันสองพวกนี้เรียนกันกี่รอบถามสิสองคนนี้เขาเรียนกันกี่รอบกว่าเขาจะวางได้
คนที่เข้าใจอย่างน้องอาร์มเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่
นะครับเขาเข้าใจว่าเอ้ยเอาเลขดีๆมาเออเอาเลขดีๆมาแล้วไปหาไปหาเบอร์เองอะไรอย่างเงี้ยไปหาเบอร์เอง
คน เอาไปเลข ใช่ แต่สุดท้ายอ้าวมันดันไปตกกาลกินี
อืม
เออ
คู่เลขดีแต่กาลกินีเราอะไรเงี้ย
ใช
เออ
เฉย่อุ้ยอุ้ยเบอร์มังกรซื้อมาเชื่อไหมว่าเคสใหญ่สุดที่เคยทำคือเบอร์มังกรราคาล้านห้าที่เขาเสียไป
เออ
โอ
ครับ
เดี๋ยวนี่คือราคาเบอร์
้
ก็คือเขารวยมากก็เลยโดนเหมือนโดนหลอกก็ต้องมาให้เราเปลี่ยนให้
โอ้ย
อืม
แล้วมันแบบเป็นมังกรที่ไม่ใช่เลยมันเป็นมังกรแบบว่าเป็นแบบตะขาบอะไม่ใช่มังกรอะ
ล้านห้า
อ่าโอเค
เออ
อย่างเงี้ยมันมันมันใช้อะไรเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นทักมา
อื
ทักไลน์พี่มา
เออ
ม
นะ
ไลน์พี่ขึ้นมานั่นแหละ
ค่ะ
อ่าโอเค
อ่ะอันนี้มี
อ่าเบอร์โทรค่ะ
อ่าเบอร์นี้ก่อนเลยนะฮะเก้าห้าสาม
สองแปดห้าห้า
สองแปดห้าห้าเบอร์นี้ดีไหมครับ
โอ้ สุดดี
เบอร์นี้ดีนะ
ดีค่ะ
อืมดี
ดีดีดี
อืม
ดีเลย
เก้าห้าสามคือคือดีเลยอันนี้เป็นเลขเงินทองเลยค่ะ
ติดนิดเดียวติดนิดเดียวติดตรงที่เอ่อคุณเป็นผู้ชายใช่ไหมคุณพูดครับ
เป็นเป็นแบบเลขเงินทอง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
คุณต้องระวังเรื่องของการเสียเงินเพราะผู้หญิงเนาะมันมีสามสองอยู่อะค่ะมันจะเป็น
อืม อ่
เออ
คู่ที่แบบ
า
เสน่ห์แบบน้ำมันพรายเลยของผู้หญิงผู้หญิงใช้นี่คือยังไงก็ก็ได้ตังก็ได้แฟนได้แฟนกันมาเยอะแล้วด้วย
ค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายอะมันก็จะแบบต้องระวังนิดนึงสติเออต้องมีสติมันเป็นเลขปัญญาด้วยนะเพราะว่าสามกับสองบวกกันมันได้ห้าแต่ว่าคุณก็
ครับ อืม
ต้องระวังอย่าเปย์มากเกินไปให้เปย์ให้แฟนไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นผู้หญิง
อืม
เออ
อื่นๆก็ต้องดูดีๆอืม
ถูกต้องนะครับผมมีอีกไหมคำถามถ้ามีก็ขึ้นมานะฮะ
อยากรอรอเรื่องความรักแล้วเนี่ยเพราะว่าน้องตั๊กเขารออยู่
เออ
อ่า
อ่ะน้องตั๊กสวัสดีคุณหมอก่อนเผื่อคุณหมอเผื่อคุณหมอดูอยู่
อุ้ยเถอะไม่ได้คุณหมอยังไม่ให้เปิดตัว
เอาเหรอเขาเขาให้เก็บเป็นความลับ
เออเขาให้เก็บเป็นความลับเขาเขาไม่ได้อะไรนะ
อ๋อ เอาเหรอหมอหมอรู้ใช่ไหม
เขารู้ตัว
หมอรู้จักใช่ไหม
หมอยังไม่รู้จักเราเลยด้วยซ้ำ
เอามาความรักกันหน่อย
อ่ะ
ค่ะ
ฟรึบ
อ่ะ ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย
สวยงาม
อ่ะ
เซียน
แม่นไม่แม่นไม่รู้ละท่าสวยไว้ก่อน นะครับผมมาดูเรื่องความรักกันนะฮะดวงความรักประจำสัปดาห์ของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันเริ่มจาก
ทำไม อาจารย์กบต้องทำเสียงหล่อขนาดนั้นครับ
วัน อาทิตย์ก่อนนะฮะคือมันต้องมีขึ้นขึ้นลงลงนะเพื่อความมีมิติในการรับ
อา
ฟัง
dynamic dynamic
นะครับผม
ต้องมานั่งอธิบายอะไรแบบนี้
กลายเป็น
ดูดวงไม่เท่าไหร่หรอก เหนื่อยเหนื่อยคุยกับคนนี้เหนื่อยมากเอออ้าววันอาทิตย์ครับ
<chuckles> อธิบายใช่ไหมคะ? ค่ะ
สหัชชะมรณะกะดุมพะ
โอ
อ่า
้
ความรักของคุณนั้น
ย แต่แต่เมื่อกี้เหมือนเงินเขาดีเนาะวันอาทิตย์
เงินดี
อืมแต่ความรักเนี่ยเอาตรงๆเลยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
หืม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมจะมีบุคคลหลายๆฝ่ายอ่ะเข้ามายุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ย
อ่าฮะ
นะครับผมนะส่วนคนที่โสดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณอาจจะได้พบคู่
อ๋อ
โดยฉับพลันทันที
นั
ในสถานที่บันเทิง
่น
โอ้โห
หรือแหล่งอโคจร
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
เช่นอะไรห้องน้ำสาธารณะอย่างเงี้ยเหรอแหล่งอโคจร
วันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์
<laughs>
คือจนจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ขอโทษนะคะคุณผู้ชมคือจริงๆยังยังเชื่อมั่นในตัวเราได้อยู่นะ
แล้วแล้วขยันด้วยนะ
เออ
เออขยันด้วยเฮ้ย
หมายถึงขยันทำงานใครพูดอ๋อ
ขยันพูด เออวันจันทร์ไหม
คือดู
ค่ะ
เออ
ก็มาดีครับเยอะไปหน่อย
เออ วันจันทร์วันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ความรัก ความ
วันจันทร์วันจันทร์
ความความรักของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
พันธุปุตตะกัมมะครับ
อื
อ้าย
อ่า
ดีนะครับ
มค่ะ
ดีนะครับความรักสำหรับคนที่มีคู่นะช่วงนี้จะอยู่ติดบ้านกันมากเลย
อ
อื
ื
ม
จะมี
อืม
ม
ความสุขกันภายในครัวเรือนบุตรหลานอะไรต่างๆนานานะ
ค่ะ ค่ะ
เออจะอย่างนั้นนะครับจะไม่ค่อยอยากออกจากบ้านเท่าไหร่เพราะว่าอยู่บ้านมันมีความสุขอยู่แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
ส่วนคนโสด
ค่ะ
ค่ะ
คนโสดเนี่ยคุณจะได้พบกับคนที่อายุน้อยกว่า
ว้าว
ว้าว
เออเป็นคนแถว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 บ้านคุณนั่นแหละ
อืม
ไม่
อืม
อืม
ได้คนอื่นคนไกลจากไหนเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นปลาหมึกก็แถวบนนะคะประมาณนั้น
นะครับ
อ๋
ไม่ใช่
ครับผม
อ
เฮ้ยไม่หยุดเฮ้ย
อาทิตย์จันทร์อังคาร
อังคาร
อังคารวัน
ต่อไปวัน
นะคะ
อังคารอ่ะใครอังคารบ้าง้
อังคารเย รอ
น้องตั๊กวัน
อังคารค่
ฟัง
อังคารหนูนาวันอังคารพี่กบ
ะ
เออ
อังคารเออทุกคนอังคารหมดเลยเนาะ
วันอังคารใช่
ใช่พวกดาวอังคารรวมตัวกันแล้วจะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ ตักมองใหญ่เลย
เออ เออ
มีเลขหมอบอกว่าครู
แอบส่องแอบส่อง
ลุ้น
ครูพระหมอมาบอกว่าครูพระหมอ
ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ สุภตนุมรณะครับ
อ๋อ
ขึ้น
ให้
ปิดท้ายด้วยคำว่าขึ้นขึ้นดี
ดีทำไมลง
ให้ให้ให้ระวังให้ระวังเรื่องของการการพูดการจานะช่วงนี้
มาก อ่า
นะครับผมอาจจะมีแบบผิดหูบ้างอะไรบ้างนะครับผมให้ระวังตรงนี้นิดนึงอ่า
ค่ะ
ใช่
แต่ถ้ามีผิดหูบ้างอะไรบ้างไม่ต้องไปโทษแฟนหรือว่าคนอื่นนะ
ค่ะ
มันมีตนุเกิดขึ้นนั่นหมายถึงคุณนั่นแหละ
อ่
อืม
อื
ให้ระวังคำพูด
ดูคนปล่อยเอฟเฟกต์อะ
แล้ว แล้วถ้าสมมติแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบอังคารกับอังคารทั้งคู่ทำไงวะ
เออ
ใช่
เนี่ย
โอ้โหไฟ fighting
เออ มันอาจจะดีก็ได้นะลบกับลบอาจจะเป็นบวกก็ได้
<chuckles>
เออ
นะ
อ่า
เออแต่ว่าแต่ว่าในทางโหราศาสตร์อะลบลบชอบเป็นบวก
เออ
อ๋อ
นาน
มันอาจจะดีก็ได้แบบว่าเข้าขากันดีเลยไง
อ่ะ
เนี่ย
อย่างนั้นเลยนะฮะ
อืม ไปไหนเป็นการพาไปตีคนอื่น
ค่ะ
เออ
แต่จริงๆนะคะปัญหาหลักๆเลยของคนที่เป็นแฟนกันอะส่วนใหญ่มันมา
<chuckles>
อืม
จากการแบบคำพูดการกระทำที่แบบ
ใช
อื่ม
ไม่ตรงกับใจบางครั้งอะเนาะเช่นแบบ
<coughs> มันมันมันคุยกันเยอะพอคุยกันเยอะโอกาสพลาดก็มีสูง
อืม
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 เพราะฉะนั้นเราไม่คนที่เกิดวันอังคารไม่ต้องคุยกับแฟนสักอาทิตย์นึงจะได้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
โอ๊ยอึดอึดอัดเลยอะ
ตาม
ต่อไปวันพุธค่ะ
ตาม ตามสบายครับโอ้ยขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณมากคุณคือ เอ็ม วี พี นะฮะ วันพุธครับผมพันธุกรรมะอริครับ
อื
อืม
อ๋อ
ม
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างคนต่างก็ยุ่งงาน
อืม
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 มันมีงานเข้ามาเป็นอริหมายถึง
ค่ะ
ไม่ค่อยจะสวีทหวานแหววอะไรกันเท่าไหร่นะฮะต่างคนต่างก็มุ่งงานกันเป็นหลักเลยส่วนคนโสดเนี่ยนะครับโสดมายังไงก็โสดต่อไปอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
อืม
อืม
และให้ระวังนิดนึงถ้าสมมุติว่าเจอใครบางคนที่ถูกอกถูกใจ
ค่ะ
ระวังนะ จะเป็นคนที่มีเจ้าของ
อ
อื
ดูให้
ม
ม
ดีด้วยนะฮะเดี๋ยวจะไปเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
อ๋อ
อืม
นะครับเตือนไว้สำหรับคนโสด
ค่ะ
คนวันพฤหัสครับ
ค่ะ
ลาภะสหัชชะลาภะครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยที่ได้ลาพระ ครั้งแรกใน
<chuckles>
นี่คือเพิ่งนี่
ชีวิตเริ่มทำรายการมาสี่ปีอะ
นี่คือเพิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอะคะ
ครั้งแรกใน แอ
คำแปลเลยดีกว่าค่ะ <chuckles>
จริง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 
ลาภะเนี่ยมันก็นะใครที่ติดตามรายการเรามาเนี่ยตลอดสี่ปีเนี่ยนะฮะผมก็จะพูดอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าคำว่าลาภะในมุมของความรักเนี่ยเอาตรงๆเลยนะมันก็หมายถึงเรื่องเซ็กนั่นแหละ
อ่า
อืมก็หมายถึงเรื่องเซ็กนั่นแหละอาทิตย์นี้มีโอกาสเสียตัวค่อนข้างสูง
อ๋
โอ้ my
อ่
อ
god
า
แอมฮึ่งแอมฮึ่งชาลีแอมฮึ่ง
สำหรับคน เออสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
เออแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคุณจะได้เจอคนดีคนที่แบบว่า คนประเภทที่แบบเวลาคุณมีปัญหาแล้วคุณปรึกษาเขาได้แล้วเขาจะให้ทางออกกับคุณน่ะ
อ่
อืม
คุณจะเจอคนแบบนั้นเลย
า
อืม
อืม
เออถือว่าดีฮะ
ค่ะ
ดีมากๆครับวันพฤหัสครับ
เด้
สุขครับ
วันศุกร์
ค่ะ
ปัตตนิลาภะปัตตนิ
เย้
เออ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดี
คนโสดได้เจอคนดีแล้วฮะ
อา
อือฮึ
เออ
ดีไม่เท่าไหร่รวยด้วย
โอ
ว้าวเนี่ยช้อบชอบชอบแบบเนี้ยชอบคนที่นิสัยเวลาคบ
เออ ใช่
ใช่
ใครนะ
นิสัย
นิสัยยังไง
นิสัย
รวย
ครับ
รวย
นิสัยรวย
นิสัยรวยครับผม
นิสัยหล่อด้วย
อ่
อ่านะครับ
เออ
า
รอรวยทำงานเก่ง
อืม
ค่ะ
นะคนโสดเนี่ยจะเจอคนแบบนี้หรือผู้หญิงหรือผู้หญิงก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
เออเออเมื่อกี้พูดถึงในมุมผู้หญิงในมุมผู้ชายจะเจอ ลักษณะนี้เหมือนกันทำงานเก่ง
อื
นะ
ม
สวยรูปร่างดี
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่จะติดห้าวๆนิดๆ
เฮ้ยเราเลยอ่ะ
อาอา
อะไรวะอย่างเงี้ยนะ
เออตามลักษณะนิสัยดาวอังคาร
<laughs>
จะติดนิสัยห้าวๆนิดๆนะฮะเออปัตตานีปัตตานีดีครับช่วยเหลือเกื้อกูล
ค่ะ
เย้
กันดี วันอะไรแล้ว
เสาร์วันเสาร์ค่ะ
เสาร์
เอาสุดท้ายครับวันเสาร์นะครับคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ความรักของคุณพันธุพันธุ
<laughs>
เย่
ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย
อ้าวแล้วเราเย่ทำไม
เหมือนเดิมแต่ดีนะ
ก็ดี
อืม
แต่ดีแต่ดีแต่ไม่มีอะไรหวือหวาครับนะประมาณนี้นะฮะคนโสดก็เดิมๆนะฮะโสดต่อ
ดีเหมือนเดิม อืม
อือฮึ
ไป
อ่าไม่เป็นไร
ครับ
สดเรื้อรัง
อันเนี้ย
เออโสดเรื้อรังครับ
ความโสดอักเสบ
ครับผม
พูดอีกทีนึงนะว่า คนที่กลัวจะมีปัญหาเรื่องความรักอะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะ หลายๆคู่อะเป็นเพราะว่าไม่สื่อสารกัน
ใช่
ค่ะ อืม
ถ้าคุยกันมีปัญหาเรื่องอะไรหรือว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากให้บอกไปเลย
เออ อืม
อืมอืม
บอกไปเลยเธอเราไม่ชอบเวลาที่เธอแบบว่าตื่นสายอ่ะ
อืม
จริง
อืม
เออเธอเราไม่ชอบเวลาที่เธอนอนกลนอ่ะหรืออะไรเงี้ยต้องบอกไปเลยอย่าเก็บสะสมปัญหานั้นเอาไว้เพราะว่าถึง
อืม อืม
ค่ะ
วันหนึ่งที่มันระเบิดอ่ะหลายคู่อ่ะมันช้าเกินไป
ตูมกลายเป็นไอ้นี่เลยนะโกโก้ครั้นเลยนะ
ใช่ ใช่
เออ
จริงๆเพราะว่าอ่ะอันนี้พูดจากประสบการณ์ตรงตัวเองเคย
เออ ครับ
ค่ะ
เป็นคนที่มีปัญหามากๆแบบโอ้โหเอาแต่ใจตัวเองแบบ
อืม
ทะเลาะเป็นนานอะช่วงแรกๆที่มีแฟนใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอ
ใครครับแฟนคุณ
เอ๊ะ
อยู่ดีๆก็สตันว่ะ
เอ๊ะ อยู่ดีๆก็สตันนึกชื่อแฟนไม่ออก
ถึงก็อึ้งถึงก็อึ้ง
มันหลาย มันหลายคนมันเลยไม่รู้จะพูดคนไหนดี
เออ โอ้เหรอครับครับครับ
อ้าวแล้วก็เลยแบบว่ามันทำให้มีปัญหาแล้วพอเราไม่มีปัญหาเราไม่มีความสุขกับความรักอ่ะมันจะมีปัญหาไปหมดทุกอย่าง
เออ อื
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มถูก
เราใช้เหตุและผลอย่าไปบอกว่าเฮ้ยความรักใช้หัวใจไม่ไอเนี่ยสำคัญ
สมองด้วย
เรารักเขาด้วยหัวใจแต่ว่าการที่เราประคองคู่ประคองคู่ชีวิตเราต้องใช้เหตุผล
เออ ครับผม
ค่ะ
มันจะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นานแล้วก็แบบเออถ้าทะเลาะกันก็เป็นการทะเลาะกันเพื่อที่จะไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอีก
ถูกหาเรื่องใหม่ๆมาทะเลาะกันบ้าง
ใช่
เออ
นะคะอันนี้คืออยากอยากบอก
ไม่งั้นเดี๋ยวจะซ้ำซาก
เออ
เพราะไม่งั้นก็จะแบบว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างงอนต่างคนต่างทิฐิเราไม่ต้องไปมีทิฐิกับความรักนะ
เออ เออ
ค่ะ
ถ้าเรารักเขาเราอย่าทิฐิ
นี่
อืม
อืม
นะฮะสรุปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ความรักสัปดาห์นี้คนวันพฤหัสกับคนวันศุกร์
ได้กัน
ดีงาม
อย่างแซบบอกลงอย่างแซบเลยอ่ะ
อ่ะ
อิจฉาเลยเนี่ยโอ้โหนะ
อ่ะแล้วตอนนี้เรามาดูกันต่อเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักโดยตรงค่ะเรื่องของผีตายวันเสาร์เผาวันอังคารอ๋อไม่ใช่
นะ เดี๋ยว ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ผีตายทั้งกลม
มีใจ มีใจทั้งก
ปรับปรับอารมณ์ไม่ทัน
อันนั้นคนละเรื่อง
เดี๋ยวไม่ใช่
เมื่อกี้ยังรักกันอยู่ดี
มันเป็นเรื่องอาทิตย์ก่อนนู้นเราพูดเรื่องของผีตายวันเสาร์เผาวันอังคารไปแล้ว
ๆอา ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้มันก็จะมีเรื่องของความเชื่อว่าทำไม
อืม
อืม
ผีตายทั้งกลมเขาจึงไม่เผาพร้อมกันทั้งแม่และลูกต้องผ่า
ค่ะ อืม
เออ
เอาน้องออกก่อน
ใช่ค่ะ
อา
เออ อื
และเรื่องที่เราจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้
ม
ดึง
กลายเป็น The Ghost ไปแล้วเนี่ย <laughs> ก็สาเหตุนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่เขาเรียกอะไรนะผีตายท้องกลมคือคนที่ท้องอยู่แล้วก็คือเสียชีวิตเนาะโดยที่
อา
อืม
ยังไม่ได้คลอด
ค่ะ
อืม
เขาต้องผ่าเอาเด็กเนี่ยออกมาก่อน เพราะว่าเขาถือว่าเป็นการตัดสายสัมพันธ์แม่ลูก
อ
ถ้าสมมุติว่าเราเราไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม
ค่ะ
คนในครอบครัวนั้นหรือว่าญาติพี่น้องอะไรโอ้ยนี่ขนลุกเลยเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายจะเกิดความแบบไม่อยู่ไม่เป็นสุขเลยอะค่ะใช่เราต้องทำจริง
ค่ะ
ๆ เรื่องนี้ถือว่าเป็นความเชื่อที่ที่สืบต่อกันมานาน จริง ๆ ตอนแรกตักคิดว่ามันจะหายไปแล้วด้วยซ้ำแ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าเพิ่งจะได้ยินข่าวเมื่อปีที่แล้วเองค่ะปีหกหก
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ก็
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีอย่างนี้แหละพอก็คือแม่ก็คือตายทั้งกลม
เออ
ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นแม้กระทั่งวัดก็คือไม่ยอมเผาเลยนะคะ
อืมอืม
ครับ
เขาเขาบอกว่าเขากลัวว่าแบบมันจะเกิด
อืม
เออ
เหตุอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้
เฮี้ยน
อ
ยค่ะใช่
ครับ
า
จนต้องไปหาสัปเหร่อที่ที่แล้วก็อาจารย์อะไรเงี้ยค่ะมามาใช่ที่เขาทำเป็น
อ่า ที่เขาทำเป็น
ค่ะ
มาทำแล้วก็ไม่ใช่ว่าใครจะผ่าก็ได้นะ
ครับ
โอ้
เออ
จะต้องมีวิชาพอสมควรใช่
มีวิชา
เออ
มีดที่ใช้ผ่าก็ต้องเป็น
มีที่มี
คาถาอาคมเลยนะ
โอ้มี
มีด
ไม่ใช่ว่าแบบ
อืม
เออเออมีดหมอ
จะทำได้ส่งๆใช่ใช่
มีลงอาคมอ่ะ
อืม
ค่ะ อันนี้ก็คือแบบ เออขนลุกจริง ถือว่าเป็นการแบบตัดสายสัมพันธ์แม่ลูกกันอะไรเงี้ยค่ะเขาคือจะได้แบบหมดห่วงกันด้วยแล้วก็ของเคสนั้นน่ะเขาแยกกันเผาคนละที่เลยด้วยนะ
ครับ
ใช่ส่วนใหญ่จะต้องคนละคนละ
ใช่เขาแยกกันเลยแยก
เออ
วัด
ก็คือแยกกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันเนอะว่าสายสัมพันธ์แม่ลูกอ่ะถ้าเราสมมติเราเป็นคนที่ตายทั้งกลมอ่ะเรา
อืม
เออ
ท้องแล้วเราตายเรารักลูก
เออ
อืม
เราอ่ะเราก็อยากจะให้ลูกเราอ่ะโดน
เออ
ก็
เผาไปพร้อมกับเราอ่ะ
นั่นหมายความว่าเขายังมีห่วงไม่ไปไหน
เนาะ
อา
ตามความเชื่อ
อ๋อจะได้
อ่าเขาก็ยัง
คุณ
แบบว่าหมด
ห่วงอยู่ใช
คุณตายไป่แล้ว
ห่วง
แล้วคุณจะมาอยากอะไรอีกล่ะครับ
เอ้าใครจะไปรู้ฉันจะ
เอ้ย
เออ
รักเธอทุกชาติไปอะไรอย่าง
เออ
เอ
นี้
อะไรอย่างนั้นใช่
อ นะ
เออ
ค่ะ
อ้าว ผ่านไปดอก
ผ่านไ
อา
ไม้อะไรห้ามให้คนรัก
ป
กลับมาที่ความรักอีกครั้ง
อา กลับมาความรักอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ปรับอารมณ์กันให้ทัน
นะคะ ใช่
วันนี้รายการของเราก็จะเป็นอารมณ์แบบไบโพล่าหน่อยๆนะครับ
วันนี้รายการอาจจะสวิงหน่อย <laughs> สวิงขึ้นลง
เดี๋ยวเดี๋ยวหวานซึ้ง เดี๋ยวน่ากลัวสลับกันอยู่อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวลาพระเดี๋ยวพยายะกันอยู่นั่นนะ
เออ
โอเคค่ะ
นะฮะ
เรามาดูดอกไม้ที่ห้ามให้คนรักกันนะคะ ก็จะมีดอกนะคะ เป็นดอกลิลลี่สีส้มนะคะ
เฮ้ยทำไมอ่ะลิลลี่หอมจะตาย
อืม
จะไปหาจากไหนก่อนเอางี้
เออจริง
<laughs> แต่จริงๆ
อืม
นี่นี่
เขาห้ามให้กันเพราะว่าดอกลิลลี่จะหมายถึงแบบการบาดหมาง
อ่
หรือว่าความขุ่
อืม
า
นเคืองใจอะค่ะ ถ้าเกิดให้
ครับ
แต่ต้องสีส้มใช่ไหม
กัน ใช่ต้องสีส้มด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือห้ามให้กันเลย
อืมฮึ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นดอกที่เป็นดอกของคนไทยนะคะ ก็ดอกลั่นทมจริงๆก็ไม่ควรที่จะให้อยู่แล้วนะคะทั้งต้นทั้งดอกไม่ควรให้
อืม
เพราะว่าลั่นทมมีคำพ้องเสียงก็คือระทม จะทำให้คู่ที่
อ่า
คนรักที่เรารู้จักกันนะคะ อาจจะทำให้มีความห่างเหิน มีความทุกข์ใจกันได้นะคะ แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็คือดอกรัก
อืม
ชื่อว่าดอกรักก็จริงค่ะ แต่ดอกรักอะค่ะก็จะมีรูปทรงเขาจะเป็นคล้ายๆซ้อนๆ ดอกจะซ้อนๆกันนะคะ
อืม
อืม
ก็อาจจะทำให้เกิดความยุ่งเหยิงนะคะ หรือว่าอาจจะคบซ้อนก็ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืมฮึ
ก็ดอกรักก็คือถ้าหากว่ายางของดอกรักไปโดนผิวหนังก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ
อืม
ครับอ่
อ๋อเอออันนี้ก็
ค่ะ
า
เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะที่เจือปน เหตุและผลแต่เราต้องไปคิดเอาว่าเพราะอะไรอย่างอย่างเช่นเรื่องของยางดอกรักอย่างนี้
ใช่ ใช่
ใช่
เป็นต้น
ค่ะ
นะอ่าโอเค เดี๋ยวพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ ขอบคุณอันลัวบิวตี้ดริงครับ ดื่มทุกวันสวยทุกวันด้วยสารสกัดพรีเมียมถึง สามสิบห้า ชนิดครับ จะทำให้คุณเผยร่างทองภายใน สิบสี่ วันโทร
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สอง
หนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าสามสาม
ห้าเจ็ดแปดเก้าสามสาม
อ่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกสุดท้ายนะฮะ